กว่าที่ชนาธิปซ้อนขำจะมีวันนี้ได้ กว่าที่เธอจะคว้าเหรียญทองแดงในกีฬาโอลิมปิกมาได้นั้น เธอต้องล้มและลุกมานับครั้งไม่ถ้วนเลยค่ะ แต่ต้องยอมรับนะคะว่าหัวใจนักสู้ของเธอค่ะทำให้วันนี้เธอกลายเป็นฮีโร่ตัวจริงของคนไทยค่ะ
สุดยอด
แหมต้อง ขอปรบมือให้เลยนะน้องเล็กชนาธิปซ้อนขำนั่นเองนะคะติดทีมชาติครั้งแรกไปโอลิมปิกเกมส์ครั้งแรกได้เหรียญทองแดงกลับมาเลยค่ะ
ครับผม ฮีโร่เขาคือฮีโร่น้องเขาคือฮีโร่ของคนไทยไปแล้ว
ใช่เหมาะกับโครงการนี้จริงๆเลยก็เป็นโครงการดีๆที่ช่วยผลักดันให้เด็กๆได้มีโอกาสนั่นเองนะคะ
ถูกต้อง อดทนฮะเพื่อที่เราจะได้ไปถึงความฝันอันสูงสุดนั่นเองครับ
ค่ะ ถูกต้องค่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวช่วงนี้เราพักเบรกกันก่อนสักครู่กันละกันเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาอ่าน เอส เอ็ม เอส กันค่ะ
ฟุตซอลมาเนียร้ายสุดๆ รายการที่เหล่าแฟนฟุตซอลไทยไม่ควรพลาด อัปเดตเจาะลึกทุกเรื่องราวของนักกีฬาฟุตซอลทีมชาติไทย สู่ฟุตซอลเวิลด์คัพไทยแลนด์ สองพันสิบสอง และข่าวความเคลื่อนไหวของฟุตซอลเมืองไทย กับ สาม พิธีกร มดสุรเดชมั่นวิมล รุดดี้นวัชชัยองค์การ และหลุยลักษมีเมนิน มาร่วมเชียร์ฟุตซอลทีมชาติไทยไปกับรายการฟุตซอลมาเนียไลฟ์สุดๆ ชมกันแบบสดๆ ทุกวันจันทร์ สี่ทุ่มถึงห้าทุ่ม ทาง tsportsch Channel
เมาส์มันมันคันคันทุกเรื่องกีฬากับ Sport Gossip โดยเฮียน็อตอภิสิทธิ์อภิสุขสิริอ้วนเพลย์เมเกอร์พรศักดิ์เขมทัศน์เอ็มฮอตสกอร์คมสันสีทอง และผ่านนกใจเกลือกลุ่มผู้ชายอารมณ์ดีฝีปากกล้าแซ่บซ่าทุกประเด็น มันสดทุกหยดขนาดไหน ดูได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์แปดโมงถึงเก้าโมง
True Sport ให้คุณเต็มอิ่มกับหลากหลายกีฬาชั้นนำตลอดทั้ง สาม เดือน กันยายนพบสุดยอดความยิ่งใหญ่ของทัวร์นาเมนต์ฟุตบอลอันดับหนึ่งของโลกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบแบ่งกลุ่ม ตุลาคม ฟุตบอลโลก สองพันสิบสี่ รอบคัดเลือกกับภารกิจชิงตั๋วรอบสุดท้ายไปเตะที่บราซิล พฤศจิกายน ระเบิดฟอร์มแกร่งกับเทนนิสไทย เอ ที พี World Tour Final อัดแน่นกับรายการใหญ่ตลอดทั้ง สาม เดือน Live and Exclusive ที่นี่ True Sport True Sport ให้คุณเต็มอิ่มกับหลากหลายกีฬาชั้นนำตลอดทั้ง สาม เดือน กันยายนพบสุดยอดความยิ่งใหญ่ของทัวร์นาเมนต์ฟุตบอลอันดับหนึ่งของโลกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบแบ่งกลุ่ม ตุลาคม ฟุตบอลโลก สองพันสิบสี่ รอบคัดเลือกกับภารกิจชิงตั๋วรอบสุดท้ายไปเตะที่บราซิล พฤศจิกายน ระเบิดฟอร์มแกร่งกับเทนนิสไทย เอ ที พี World Tour Final อัดแน่นกับรายการใหญ่ตลอดทั้ง สาม เดือน Live and Exclusive ที่นี่ True Sport
กลับมาในช่วงสุดท้ายแล้วนะ
ครับ
อ่ะ
ช่วงสุดท้ายก่อนที่เราจะไปอ่าน เอส เอ็ม เอส กันแล้วก็รายชื่อผู้โชคดี
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ที่ได้รับชุดอาบน้ำนี้ไปนะฮะ
ครับ
มากันที่ข่าวเบาๆนะทิ้งท้ายไว้ในช่วงนี้ก็แล้วกัน
อ๋อ ฮะ
ค่ะ
ชอบดูการเชียร์ลีดเดอร์ไหมฮะ
ชอบดิ
ชอบ
อ่าจะมีสาวๆที่สวยนะ
ใช่
ถูก
ส่วนมากเชียร์ลีดเดอร์นั้นจะคู่กับอเมริกันฟุตบอล
ค่ะ
ปอมปอมเชียร์ปอมปอม
อ่าแต่นี่เป็นข่าวน่าทึ่งครับทางเว็บไซต์
girl อ่ะฮะ
The Sun ของอังกฤษได้มีการรายงานว่ามีเธอนางหนึ่งชื่อว่าเพเทียนเบียด
อืม ครับ
นะฮะนักศึกษาชั้นปีที่หนึ่งวัย สิบแปด ปีครับแล้วก็เป็นเชียร์ลีดเดอร์ของมหาวิทยาลัย
อ่า ครับ
อาร์คันซอของสหรัฐอเมริกา
เอ้ย
โชว์ลีลาการเต้นเชียร์สุดพริ้ว
อืม
ฮะ
แม้ว่าเธอจะมีขาเพียงแค่ข้างเดียวเท่านั้นเอง
ค่ะ
ครับ
เลิศ
อ่าในช่วงระหว่างพักการแข่งขันอเมริกันฟุตบอลของทีมเจ้าบ้านลาโซแบ็ก
อ่า
นะฮะจนทำให้ผู้คนในสนามเนี่ยถึงกับตึ้งไปเลยทีเดียว
ครับ
ค่ะ
อ่ารายงานยังระบุอีกนะครับว่านับตั้งแต่เพเพเทียนเบียดเนี่ย
อืม
อายุเพียงแค่เก้าเดือนเท่านั้น
ครับ
เธอต้องถูกตัดขา
อื
เอา
ออกข้างหนึ่ง
ม
ฮะ
ค่ะ
เนื่องจากหมอวินิจฉัยว่าเธอเป็นโรค พี เอฟ เอฟ ดีหรือเป็นโรคที่มีผลต่อการเจริญเติบโตของกระดูก
อ่า ครับ
ค่ะ
เป็นผลให้ขาข้างซ้ายเนี่ยสั้นกว่าข้างขวา
ว้าว อ่า
ทำให้หลังจากนั้นต้องใส่ขาเทียมมาโดยตลอดครับ
โอ
โอ้เก่งเนาะ
้
แต่อย่างไรก็ตามฮะแม้ร่างกายเธอจะไม่สมบูรณ์ครบสามสิบสองเหมือนคนทั่วไปแต่เบียดก็ยังสามารถทำทุกสิ่งทุกอย่าง
ครับ
ค่ะ
เออ
ได้เหมือนคนทั่วไป
ครับ
ค่ะ
แม้จะต้องใช้ความพยายามอย่างมากกว่าคนทั่วไป
อืม
เช่นการปั่นจักรยานตั้งแต่สามขวบ
ครับ
อ่าฮะ
เล่นยิมนาสติกตั้งแต่สี่ขวบ
ครับ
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 และเข้าร่วมทีมเชียร์ลีดเดอร์ของโรงเรียนเมื่อตอนอายุสิบสามขวบเท่านั้นเอง
โอ
อืม
อ่านี่เขาบอกว่ากำลังใจในครอบครัวเขาดี
้สุดยอด
เป็นต้นแบบ
มาก
ดีจริง
ของการไม่ยอมแพ้นะ
ๆอ่
ๆค่ะ
อันนี้น่ายกย่องนะคนเหล่านี้นะ
า ฮะ
ใช่ถูก
อ่าน่ารัก
อืม
ต้องค่ะ
ดีนะ
ครับผม
น่ารักดีอ่ะขยับไปอ่าน
อืม
เอส เอ็ม เอส กันหน่อยดีกว่า
ครับ
สวัสดีครับคุณหลวงวิทย์
ฮะ
คุณหลวงวิทย์ไงเมื่อหลายสัปดาห์ที่แล้วคุณหลวงวิทย์ฐานเนี่ย
คุณหลวงวิตฐาน
อ่าจากคุณอับดุล
อ๋อ
สวัสดี
รอแจ๊ะนะคะ
ครับ
<laughs> น่ากลัวจริงๆ
เออ
เอ่อสวัสดีอัมซ่าที่น่ารักทุกคนนะคะ
ครับ
อืม
ค่ะอ่าน เอส เอ็ม เอส ต่อไม่มีใครอ่านเลยเหรอ
อืม
นี่ ไทยอาจจะต้องเก็บประสบการณ์อีกนาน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 
ฮะ
อืมเข้าผ่านวรรณยุกต์นาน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 
อืม
ไม่เป็นไรหรอกนะอ๋อมันนิดๆหน่อยๆอ่ะแล้วก็จริงๆความหมายมันคือความหมายเดียวกันแหละมันก็คือนาง
เออนั่นแหละเล่นไหนก็ไม่ได้
นะไม่แล้วไปขัดพี่เขาบางทีพี่เขาอ่านอยู่
ไม่อ่านแล้วเนี่ยพอให้ช่วยอ่านแล้วออมก็อย่างเงี้ย
เออเนี่ยไม่ใช่บางบางทีมัน
พี่ก็หมดกำลังใจในการอ่านแล้ว
คือผู้ใหญ่อะเขาอ่านอยู่แล้วบางทีไปเออออแล้วไปขัดพี่เขาบางที
อ่ะตีอีกตีอีกแล้วเนี่ย
เรื่องเนี่ย
ตีทำไมเนี่ย
เออ
เดี๋ยวนะ
ไปตีพี่เขาไหมอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไม่มีท่อเหรอ คือท่อยังทนได้นะ
จะไปหาท่อเลย
อันนี้เล่นมือสดเลยเหรอเจ็บนะเนี่ยบอกว่าฟุตซอลไทยเป็นแชมป์ในใจของคนไทยทุกคนค่ะจากคุณบอลไซโตนะคะ
ครับ
เขาบอกว่าเขาชอบกางเกงยีนอ่ากางเกงสีชมพูของพี่ออมมากๆนะ
ดูบอล ค่ะสีหวานแหววดีนะ
อ๋อ
ครับ
รักออมซ่าคนสวยชอบสองแจ็คสุดหล่อจังเลย
อืมอ่านแล้วฮะอันนี้อ่านแล้ว
ครับ
เอาเหรอ
ครับผม
อ๋อขอโทษค่ะ หนูก็ตอนเนี้ย
ดูบอลให้ได้สาระ
นี่
ต้องดูตอนที่ไม่หลับครับ
นั่นไง
เออให้มันได้อย่างนี้สิ
ถ้าอยากหลับดูพี่หมอครับ
ครับผม
ฮะ
โอเคแม้จะ แม้จะต้องส่งใจไปเชียร์ทีมไทยมากสักแค่ไหนแต่ในทุกลมหายใจยังรอออมซ่าเสมอโอเคไปที่ผู้โชคดีกันนะคะ
อ่ะข้อความไหน
ผู้โชคดีของเรา
ปั๊มปั๊มปั๊ม
ศูนย์แปดสามหนึ่งเจ็ดสามแปด เอ็ก เอ็ก ค่ะที่ได้รับชุดอาบน้ำชุดนี้ไป
เย้ ยินดีด้วยรับไปเลยรับไปเลย
นะคะเขาบอกว่าบราซิลแชมป์แน่ขอนะชุดอาบน้ำไม่ได้อาบมาหลายวันแล้ว
จัดให้เลย
โอเค
เอาไปอาบน้ำซะนะคะ
ตัวจะได้หอมหอม
อ่าเอาไปขัดซะ
จับทางไม่ได้จริงๆนะ
จับทางยาก
เอส เอ็ม เอสเราว่าเราจะแจกข้อความแบบไหนอ่ะ
บางคนขอมาอย่างนี้บางสัปดาห์ไม่ให้นะ
ไม่ให้นะบางบางสัปดาห์เราไปให้แบบเป็นกรงเป็นกลอนอะไรที่มันเพราะๆอะไรเงี้ย
ไปให้ที่แบบเป็นกลอนอะไรเงี้ย
เพราะฉะนั้นจะส่ง เอส เอ็ม เอส เข้ามาในรายการนี้ Create สร้างสรรค์นิดนึง
เออ
หรือส่งมาสองแบบอะไรเงี้ย
อ่า
แบบจริงจังกับแบบสร้างสรรค์
ใช่
แล้วเราจะ
ต้อง
อะไรเงี้ย
ให้ฮะ
สองแนวเพราะเราเอาอารมณ์เราไม่ถูกจริง
ครับปังปังปั
นะฮะ
เ
ง
อ่า
อออะไรอย่างนั้นนะคะ
เอ๊สาวคุณคุณ
ครับผม
โอเควันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะคีลาด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
รวมไปถึงขอบคุณเดียโดราด้วยสำหรับ
ขอบคุณครั
ขอบคุณครับ
บ
สวยๆค่ะแล้วก็ขอบคุณทุกๆ เอส เอ็ม เอส ที่ส่งเข้ามาในรายการด้วย
ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณผู้ชมที่ติดตามชมรายการเราด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณ
มีอะไรอีกไหม
ขอบคุณตากล้องด้วยนะครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณโปรดิวเซอร์ด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่ทีมงานตรงนี้ด้วยค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่แจ็คใหญ่นะคะ
ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
พอไหมเฮ้ยเนี่ยลารายการเนี่ยเขาจะดูแรงเงาเนี่ยอ่ะ
โอเค อ๋อรอรอโอเค
อ่า
งั้นเอาเป็นว่าช่วงนี้เราปิดแล้วกันเดี๋ยวไปเจอกันใหม่อาทิตย์หน้าตอนนี้ก็ไปดูแรงเงากันได้พบกันใหม่นะคะสัปดาห์หน้าวันนี้พี่แจ็คใหญ่พี่แจ็คเล็กแล้วก็ออมลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ไปดูแรงเงาดีกว่า
เชิญครับ
ไปแล้วนะคะ
ครับ